เราสามารถทำสติกเกอร์ตัวเราค่ะ ดุกดิกดุกดิกแบบนี้นะคะ มาไว้ในแอป TikTok ได้แล้วนะคะ วิธีการทำยังไง เดี๋ยวแม่วันพาไปดูค่ะ อันดับแรกเลยนะคะ ให้เราจิ้มเล่นเอฟเฟกต์ที่เราต้องการก่อนเลยค่ะ แล้วก็ทำการอัดอย่างที่แม่วันอัดตอนนี้อยู่
ให้เราคลิกแก้ไขวิดีโอที่อยู่ตรงด้านขวามือด้านบนนี้นะคะ คลิกที่คลิปวิดีโอค่ะ แล้วกดคำว่าเปิด CapCut ระบบก็จะทำการเชื่อมการเข้าแบบนี้นะคะ เราค่ะทำการคลิกค่ะ ทำคำสั่งทุกอย่างเหมือนใน CapCut ปกติเลยค่ะ คลิกไปที่ภาพซ้อนนะคะ คลิกเพิ่ม Overlay ค่ะ แล้วก็เลือกคลิปวิดีโอนะคะ ที่เราต้องการจะเอามาทำเป็นสติกเกอร์เนี่ยหนึ่งอัน อันนี้เป็นคลิปของแม่วันนะคะ ที่ต้องการจะมาทำสติกเกอร์นะคะอ่ะคลิก เอช ดี ค่ะ แล้วก็คลิกเปิดได้เลยค่ะ โอเค เมื่อมาแล้วเรียบร้อยนะคะ ให้ย่อลงไปค่ะ เอาไว้ตรงส่วนมุมที่เราต้องการได้เลยนะคะมองไปบาด้านล่างหาคำสั่งที่ชื่อว่า cut out ค่ะ เลือกลบพื้นหลังนะคะ แล้วก็เลือกแบบจังหวะการตัดค่ะ เลือกเป็นตัวนี้ค่ะ จะเหมือนตัวสติกเกอร์มากที่สุดนะคะ แล้วก็เพิ่มขนาดได้เลยนะคะอ่ะเสร็จแล้วติ๊กถูกได้เลยค่ะ เราก็จะได้รูปสติกเกอร์ของเรามาแบบนี้ ถ้าเกิดว่าเราอยากจะเพิ่มเติมนะคะ ให้น่ารักยิ่งขึ้นก็คลิกย้อนกลับค่ะ แล้วก็หาคำว่าสติกเกอร์ค่ะตัวหัวข้อนี้ค่ะ ที่เป็นตัวสีแดงๆตัวนี้นะคะ มีสติกเกอร์สวยๆนะคะ ที่เป็นตัวคำพูดนะคะ เยอะแยะเลย เดี๋ยวแม่วันจะเลือกตัวนี้มาให้นะคะอ่ะตัวโอเค แล้วก็ตัวโอเคเนี่ยมาไว้ตรงนี้นะคะ ปรับให้สวยงาม แล้วก็คลิกค่ะ แล้วก็ลากไปค่ะ ให้พอดีกับคลิปวิดีโอที่เราต้องการเลยนะคะ เราต้องการตัดคลิปวิดีโอทุกอย่างได้ปกติเลยนะคะอ่ะสมมติว่ามันตัดอยู่ตรงนี้ใช่ไหมพอเสร็จเรียบร้อยค่ะ ให้เรานะคะ ใส่เอฟเฟกต์ใส่อะไรได้ตามต้องการเลยค่ะ แล้วก็กดส่งออกได้เลยค่ะ วิธีกดส่งออกก็คือกดโพสต์ที่ TikTok ต่อไปได้เลยนะคะ ก็จะเชื่อมไปใน TikTok ให้เราแบบนี้นะคะ พอเสร็จแล้วเราก็คลิกถัดไปค่ะ แล้วก็โพสต์ได้ตามปกติเลยค่ะแม่วันกำลังจะมีคอร์สสอนสร้างแม่แบบฟรี ใครอยากเรียนคอมเมนต์มาหน่อยค่ะ ว่าอยากเรียนแล้วก็ทักมาบอกแม่วันด้วยนะ ส่วนใครอยากให้แม่วันเทรนตรงสร้างรายได้สายตัดต่อจิ้มเลยตะกร้าหน้าช่องค่ะ